Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน
อายุเกิน ห้าสิบห้า ปียังทำงานอยู่ จะได้รับบำนาญไหม เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
หลายคนอยู่ในช่วงวัยนะครับที่ประสบการณ์เนี่ยมันถูกกลั่นกรองมาเรียกว่า กลายเป็นเพชรอะถูกขัดเกลาจนกลายเป็นเพชรที่หลายบริษัทต้องการนะครับเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพที่เปี่ยมไปด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒินะครับ คือเอาง่ายๆว่ายังเก่งอยู่อะนะยังคงทำงานอยู่แต่ อายุห้าสิบห้าแล้วนะเราไปดูสิทธิ์มาเราไปดูในคลิปวิดีโอมาว่าอายุห้าสิบห้าส่งมาเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับคุณจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมแน่นอนอ่า ใช่ครับแต่มันมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งนะครับของเงื่อนไขประกันสังคมกรณีบำนาญชราภาพคือเงื่อนไขข้อที่สามความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลงนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอายุห้าสิบห้าปีแล้วแต่ยังคงทำงานอยู่ทำงานอยู่ในที่นี้คือทำงาน แล้วมีการส่งประกันสังคม หรืออยู่ในมาตราสามสิบสามนะครับ ยังคงอยู่ในมาตราสามสิบสามหรือสามสิบเก้า ก็ถือว่ายังเป็นผู้ประกันตนเมื่อยังเป็นผู้ประกันตน การเกิดสิทธิ์บำนาญนะครับ จะยังไม่เกิดนะสิทธิ์ของบำนาญจะยังไม่เกิดขึ้นเด็ดขาดนะครับสิทธิ์ของบำนาญจะเกิดขึ้นเมื่อสามสิ่งนี้นะครับคือจ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน มีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงสามสิ่งนี้เมื่อเรา นะครับเข้าเงื่อนไขทั้งสามสิ่งนี้เราจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมแต่ถ้าคุณทำงานอยู่แล้วคุณ คุณทำงานอยู่ แสดงว่านายจ้างคุณยังคงส่งประกันสังคมนะครับให้กับคุณอยู่ มันก็จะไม่ได้รับในส่วนของบำนาญนะจนกว่าคุณจะลาออก นะครับ ลาออกเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลาออกความเป็นผู้ประกันตนคุณสิ้นสุดลงณบัดนาวนะครับ แต่มันก็มี อยู่อย่างหนึ่งในกรณีที่หลายท่าน นะครับลาออกแล้วแล้วเขาอาจจะจ้าง นะครับจ้างในรูปแบบของฟรีแลนซ์ นะครับหรือจ้างทำของหรือจ้าง ในส่วนของ อ่า ฟรีแลนซ์อ่ะอ่าฟรีแลนซ์ เป็นฟรีแลนซ์อาชีพอะไรอย่างเงี้ยเป็นไม่ได้พนักงานประจำอ่ะนะครับ ซึ่งแบบนั้นน่ะเขาไม่ส่งประกันสังคมให้คุณ นะเพราะเขาจ้างคุณเป็น เป็นพนักงานประจำเออไม่ได้พนักงานประจำเขาจ้างคุณเป็นครั้งคราวเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ในรูปแบบพนักงานพาร์ทไทม์ นะครับซึ่ง ผมเนี่ยก็ทำงานหลายที่ นะ ในเวลาเดียวกัน คือเราก็มีงานประจำของเราที่ส่งประกันสังคมถูกต้อง แล้วเราก็มีงานในรูปแบบของฟรีแลนซ์นะครับซึ่งเขาก็จะจ้างเป็นในรูปแบบฟรีแลนซ์เขาไม่ไม่ให้สิทธิประโยชน์อะไรที่เกี่ยวกับ พนักงานประจำกับเรา เหมือนจ้างเราเหมือนจ้างในรูปแบบของจ้างทำของ หรือจ้างชั่วคราวเป็นพนักงานชั่วคราวนะครับสิทธิประโยชน์เรื่องอื่นๆไม่มี ให้แค่ค่าจ้างอย่างเดียว นะครับให้ค่าจ้างเป็นรายงวดงวดงวดไป ซึ่งแบบนั้นเน่ะเขาไม่ต้องส่งประกันสังคมอะไรนะครับ เขาก็หักภาษีหน้าที่จ่ายออกไป ออกใบ ทวิห้าสิบให้กับเรา นะครับในแบบนั้นทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำแบบว่าเราทำงานด้วยนะครับและอยากได้สิทธิประโยชน์บำนาญชราภาพ คุณก็ต้องออกจากในรูปแบบของงานประจำนะครับมาทำงานเป็นในรูปแบบของฟรีแลนซ์ นะครับ ซึ่งหลายที่เขา ถ้าเกิดเขามองเห็นศักยภาพเราอะนะครับเขาสามารถทำให้ได้อยู่แล้วลองคุยกับเขานะครับ ว่า เราไม่ไม่ไม่ขอรับเป็นพนักงานประจำเราไม่ทำงานเป็นพนักงานประจำขอเป็นเหมือนพาร์ทไทม์เป็นฟรีแลนซ์เป็นงานเป็นงวดๆไป นะครับแบบนั้นคุณก็ไม่ต้องคุณก็ไม่ต้องส่งประกันสังคมคุณก็ไม่ได้เป็นผู้ประกันตน นะครับ พอไม่เป็นผู้ประกันตนคุณก็ได้รับสิทธิ์บำนาญชราภาพเพราะฉะนั้นนี่น่าจะไขข้อข้องใจ กับหลายท่าน นะครับหลายท่านที่กำลังสงสัยอยู่ นะ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ ทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ